เอาละค่ะวันนี้มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องภูมิศาสตร์น่ารู้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ใน จังหวัดต่างๆนะคะนะภูมิภาคต่างๆเอาละค่ะไปกันเลยนะคะ สำหรับรูปนี้นะคะนักเรียนอันนี้เป็นรูปถ่ายทางอากาศนะคะรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะรูปที่ถ่ายจากอากาศยานถ่ายลงมาจากแนวดิ่งหรือแนวเฉียงกับพื้นโลกนะคะซึ่งนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำจึงทำให้เกษตรกรรมเป็นบริเวณกว้างนะคะจึงมีการทำเกษตรกรรมเป็นบริเวณกว้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะแหล่งชุมชนตั้งอยู่หนาแน่นบริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำเห็นไหมคะอ่าและต่อไปแม่น้ำไหลคดเคี้ยวไปตามพื้นที่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานและการทำเกษตรกรรมอย่างมากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยนั้นเป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขาและที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กนะคะถ้านักเรียนดูตามแผนที่นะคะที่ครูสุให้มา อ่ะต่อไปเรามาดูตรงนี้จุดนี้จุดนี้คือเป็นภูเขาสูงสลับกับที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กและมีที่ราบนะคะชายฝั่งทางทะเลนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูใต้ขวานกันบ้างนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะแผนที่ประเทศไทยมีรูปลักษณะคล้ายๆอะไรคะ ขวานใช่ไหมคะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูนะคะ รูปนี้นะคะเป็นคาบสมุทรมีชายฝั่งทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้านนะคะส่วนจุดตรงนี้นะคะเห็นไหมเห็นเมาส์ที่ครูชี้อยู่ไหมคะอ่าโอเคค่ะต่อไปเรามาดูฝั่งขวามือนะคะแอ่งโคราชเห็นไหมคะทางขวามือเป็นที่ราบแอ่งรูปกระทะนะคะมันจะเป็นที่ราบรูปแอ่งกระทะ และลองลงมาเห็นไหมคะจุดกึ่งกลางตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมนักเรียนเห็นเมาส์ที่ครูสุชี้ไหมลูก อ่าตรงนี้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมีขนาดใหญ่ นะคะส่วนคำอธิบายสัญลักษณ์นักเรียนดูตามนี้นะคะให้นักเรียนกลับไปเปิดดูนะคะในกลุ่มนะคะที่ครูส่งลง YouTube ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาดูทางภาคเหนือ นักเรียนฟังนะคะ ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับกับภูเขาเอ้ยขอโทษค่ะกับภูเขาและที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กและเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรามาดูดอยอันแรกก่อนดอยอินทนนท์นักเรียนรู้จักดอยอินทนนท์ไหม เคยไปไหมคะ ใครเคยไปบ้าง เออ นั่นแหละ ดอยอินทนนท์สวยไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยไปให้นักเรียนศึกษาดูดูรูปไปก่อน เดี๋ยวมีโอกาสไปนะคะนะ ดอยอินทนนท์จำไว้นะคะ มันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทย สูง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมตรนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูต่อไป สภาพอากาศเป็นยังไงทางนั้น สภาพอากาศหนาวเย็นจึงปลูกพืชเมืองหนาวอย่างเช่น ทางภาคเหนือ อะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีอะไรคะ กะหล่ำปีถูกต้องค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ทางภูมิภาคนี้อากาศหนาวจะปลูกแค่สองสองอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูทาง นี้กันบ้างภูชี้ฟ้า นักเรียนรู้จักไหมอ่ะ เคยไปไหม อ่านะคะ ไม่เป็นไรภูชี้ฟ้านะคะ มีลักษณะเป็นหน้าผา ปลายแหลมชี้ขึ้นฟ้าเขาถึงเรียกตั้งชื่อว่าภูชี้ฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ส่วนนี้นะคะ แถวแถวนี้นะคะอ่าต่อไปนักเรียนมาดูภาคกลางกันบ้าง ตอนนี้นักเรียนอยู่ภาคไหน อ่าถูกต้องค่ะ ภาคกลางเขาบอกว่าเป็นที่อะไรเอ่ยราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่นะคะของขอบของภาคเป็นทิวเขาและที่สูง สูงต่อเนื่องมาจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอ่ะเรามาดูลานหินปุ่มลานแรกเลยลานหินปุ่มคืออะไร เขาบอกว่าเกิดจากการสึกกร่อนของหินและอิทธิพลมาจากลมและฝนนะคะ และมันก็เลยกลายเป็นลานหินปุ่มที่เขาเรียกกันมานะคะ ต่อไปบึงบรเพชร บึงบรเพชรนักเรียนรู้จักไหมอยู่จังหวัดอะไร นครอะไรเอ่ย นครสวรรค์ค่ะนักเรียนอ่า บึงบรเพชรเป็นแหล่งน้ำจืด เป็นแหล่งน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เรียกว่าบึงบรเพชรนะคะอ่ะต่อไปแม่น้ำเจ้าพระยาบ้าง แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายหลักของภาคกลางนะคะอ่ะเขาเรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนะ ทีนี้เรามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้าง อ่ะ นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้เป็นที่ราบสูง บริเวณตอนกลางเป็นแอ่งกระทะเช่นเดียวกันนะคะ มีขอบสูงชันตามแนวทิวเขา เรามาดูกันก่อนนะที่ตอนนี้ข่าวออกเมื่อวานลูกหาบหมด ที่เขาขึ้นกันไปบนเขาเขาเรียกภูอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะภูกระดึงนะคะจุดนี้ครูครูสุเคยไปนั่งมาแล้วเกือบตกนะคะเออนักเรียนขาเวลานักเรียนไปท่องเที่ยวนักเรียนต้องระวังด้วยนะคะอย่าทะเลอะทะล่านะอย่าชะล่าใจนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทีนี้นักเรียนดูภูกระดึงภูกระดึงเป็นภูเขาหินทรายยอดตัด จุดสูงสุดอยู่บริเวณคอกเมยสูง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เมตรนะคะนะอ่ะต่อไปเรามาดูมอหินขาวมอหินขาวอยู่ที่ไหนอ่ะจังหวัดชัย ชัยภูมินะคะแถวนี้นะคะกลุ่มหินทรายสีขาวตั้งเรียงกันเกิดจากการแตกหักเกิดจากการเซาะกัดเซาะเขาเรียกว่า มอหินขาวนั่นเองนะคะอ่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาดู หนองหานหนองหานคืออะไรอยู่ที่ จังหวัดอะไรคะสกลนครเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูสามพันโบกบ้างสามพันโบกเป็นแก่งมันจะเป็นแก่งขึ้นมานะคะเป็นแก่งและเป็นหินขึ้นมานะคะอ่ะต่อไปทีนี้เรามาดูนะคะ ภาคตะวันออก อ่ะภาคตะวันออกเป็นยังไงภาคตะวันออกมีทิวเขาและที่สูงอยู่ทางตอนกลางมีเนินเขาที่ดอนและบางส่วนนะคะเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูกนะคะนะอันนี้นะอ่ะเรามาดูภาคตะวันออกที่ท่องเที่ยวพัทยานักเรียนเคยไปใช่ไหมคะอ่านะคะซึ่งไม่ไกลจากบ้านเรานะคะเป็นเมืองชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะคะจำไว้พัทยาอยู่ฝั่งอ่าวไทยต่อไปเรามาดูทุ่งโปรงทอง ทุ่งโปรงทองนะคะเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศของป่าชายเลนนะทุ่งโปรงทุ่งโปรงทองนะคะนะทีนี้เรามาดูละละลุ ละลุละลุเป็นยังไงละลุเกิดจากการที่ฝนเนี่ยเกิดจากการกัดเซาะการพังทลายของดินนะคะเขาเรียกว่าละลุนะคะอ่ะเกาะช้างเกาะช้างนักเรียนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมนักเรียนเคยไปไหมคะ อ่าบางคนก็เคยบางคนก็ไม่เพไม่เคยครูสุก็ไม่เคยเหมือนกันนะคะซึ่งใหญ่เป็นอันดับสองนะคะนะและที่สำคัญนะคะนี่เห็นไหม เกาะช้างสวยไหมคะ สวยไหม สวยนะเออดูในรูปสวยเช่นเดียวกันนักเรียนมีโอกาสได้ไปนะคะก็ไปกันได้นะคะไปท่องเที่ยวกันได้ อ่ะทีนี้เรามาดูภาคตะวันตก ภาคตะวันตกนะคะเขาบอกว่าเป็นทิวเขาที่ต่อเนื่องมาจากทางภาคเหนือ ภาคตะวันตกเป็นทิวเขาต่อเนื่องมาจากทางภาคเหนือและมีที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเลเออนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าภาคตะวันตกเนี่ยมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่จังหวัดอะไรคะ กาญจนบุรีนะคะเป็นสะพานที่สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะอ่า อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะต่อไปเรามาดูเขื่อนศรีนครินทร์ก็อยู่จังหวัดกาญเช่นเดียวกันเขื่อนศรีนครินทร์สร้างขึ้นบนแม่น้ำแควใหญ่ นะคะเป็นเขื่อนอเนกประสงค์สวยงามมากนะคะใครเคยไปบ้าง ขึ้นไปเที่ยวชมเขื่อน ภูเขาสวยมากมีแม่น้ำนะคะอ่าเขาที่เขาจะแบบนั่งเรือแล้วเรือลากเราไปอยู่กลางแล้วมีเรือมีเรือมีทำกับข้าวได้นอนค้างคืนมีไฟให้และเป็นคาราโอเกะเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาก็ลากไปที่เนี่ยเขื่อนศรีนครินทร์นี่แหละนะคะสถานที่ท่องเที่ยวอ๋อนี่เคยเคยไปเนาะ ใช่ไหมคะ อืมอ่ะทีนี้เรามาดูน้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะคะสูงประมาณสามร้อยเมตรในเขตทิวเขาถนนธงชัย นะคะนะอ่ะทีนี้เรามาดูอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะคะนี่ก็เช่นกันเป็นภูเขาที่สวยมากครูสุไปบ่อยที่นี่นะคะสวยงามมากเป็นและมีที่ราบลุ่มด้วยนะคะที่นี่นะคะ ถ้านักเรียนภาพไหนที่ไม่ชัดเจนหรือนักเรียนอยากเข้าอยากดูอยากให้เข้าไปศึกษานักเรียนพิมพ์แล้วเข้าไปดู นะคะภาพจะชัดเจนและมีเนื้อหามากกว่านี้ ทีนี้นักเรียนเรามาดูนะคะ ภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้ตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นคะ ฝนตกน้ำท่วมใช่ไหมคะอ่ะเก่งมากแสดงว่าเธอติดตามข่าวสารภาคใต้เป็นคาบสมุทรที่มีทิวเขาสูงอยู่ตรงกลางและมีที่ราบชายฝั่งทะเลขนาบทั้งสองด้านนะคะนะเกาะปันหยี อ่าเกาะปันหยีนะคะมีหมู่บ้านตั้งเรียงรายอยู่บนทะเลนะคะนะเขาเรียกว่าเกาะปันหยีที่อยู่ทางภาคใต้ เกาะปอดะอ่าเกาะปอดะมีหาดทรายล้อมรอบสามด้านยกเว้นด้านตะวันตกเป็นหน้าผาสูงชันเขาเรียกว่าเกาะปอดะที่พูดพูดมาคุณยังไม่เคยไปสักที่เลย อ่าเขื่อนรัชประภาเขื่อนรัชประภามีภูเขาหินรูปหินปูนเป็นรูปหินปูนนะคะไม่ใช่หินปูนที่เกาะฟันเรานะ รูปร่างแปลกตาถูกเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะคะที่เขาเรียกกันว่ากุ้ยหลินของเมืองไทยนะคะอ่ะต่อไปทะเลสาบสงขลาก็เช่นเดียวกันเป็นทะเลนะคะนะ อ่ะทีนี้ ลักษณะภูมิอากาศบ้าง ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยนะคะ นักเรียนดูนะคะ ประเทศไทยของเราอยู่ในเขตร้อนที่ใกล้เส้นศูนย์สูตร อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ มีกี่ฤดูคะประเทศไทย มีอะไรบ้าง ร้อน ฝน หนาว แล้วตอนนี้เราฤดูอะไรคะเนี่ย อ่าหนาวบ้างไม่หนาวบ้างนะคะ นักเรียนก็ต้อง เอาหาเสื้อผ้ามาใส่เพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ ไม่ใช่อุ้ยไม่เป็นไร แต่ว่าพอมาโรงเรียนแล้วมานั่งสั่นอย่างนี้นะคะ นักเรียนต้องให้ความอบอุ่นกับร่างกายต้องป้องกันตนเองนะ เพราะว่าถ้าเป็นหวัดขึ้นมาเนี่ยเสี่ยงนะคะ อันตรายนะคะอ่ะเรามาดูฤดูหนาวกันบ้าง ฤดูหนาวจำไว้เลยนะคะ ฤดูหนาวเนี่ยจำไว้เลย เริ่มตั้งแต่เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ จนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะอ่ะจำให้ดีนะคะ ฤดูหนาวเริ่มกลางเดือนพฤษภาคม จนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ช่วงนี้ แต่ช่วงนี้อาจจะมีการผิดพลาดบ้างทางฤดูนั่งดีๆค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมันไม่คงที่นะคะ ก็นักเรียนก็ดูติดตามว่ามันเกิดช่วงไหนเดือนไหน เพราะบางทีมันไม่ได้แน่นอนเข้าใจไหมบางทีอากาศสภาพภูมิอากาศมันแปรเปลี่ยนนะคะ ต่อไปเราดูฤดูฝน ฤดูฝนคือยังไง เป็นฤดูที่เริ่มกลางเดือนพฤษภาคม ปลายจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ฤดูฝนนะคะนะ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงตามการฤดูกาลตามกาลเวลาไม่คงที่ ต่อไปฤดูร้อน ฤดูร้อนนี่สงสัยร้อนทุกตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะฤดูร้อนเริ่มกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนพฤษภาคม นะคะอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าฤดูร้อนนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ครูสุก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในกลุ่มนะคะ ส่งงานวิชาสังคมชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ